ดูดวงราศีมีนเดือนตุลาคมปี 64 เหนื่อยแต่รวย
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาดูดวงคนที่เกิดราศีมีนเดือนตุลาคมปี 64 กันนะครับสำหรับคนที่เกิดราศีมีนปี 64 เนี่ยเดือนตุลาคมปี 64 นะครับสำหรับคนที่เกิดราศีมีนเนี่ยคือคนที่เกิดช่วงวันที่ 14 มีนาคมถึงวันที่ 14 เมษายน นะครับก็ดูได้ทั้งชาวลัคนาแล้วก็ ราศีเลยนะครับโอเคเริ่มจากไพ่ตัวตนของคุณวาสนาของคุณในเดือนนี้ได้ไพ่7ดาบนะครับก็ ให้ระมัดระวังคนที่เข้ามา ในชีวิตคุณนะครับโดยเฉพาะ เพื่อนใหม่ๆนะครับคนที่ลักษณะประมาณสูงแก้ม เหลี่ยมๆคางตอบ แก้มตอบๆหน่อยนะครับอันนี้เป็นลักษณะของไพ่นะครับให้ระมัดระวังคนประเภทนี้นะครับคนประเภทนี้เนี่ยไม่ค่อยจริงใจเท่าไหร่เข้ามาแสวงหาผลประโยชน์เข้ามา ในชีวิตเราเพื่อผลประโยชน์เพียงอย่างเดียวนะครับก็จะ เจอกับคนลักษณะประเภทนี้นะครับพูดง่ายๆคือพวกเหลี่ยมจัดอะแต่บอกว่าพวกกันอะไรประมาณนี้ก็ให้ระมัดระวังพวกคนเหลี่ยมจัดที่เข้ามาในชีวิต นะครับ ต่อมาไพ่เรื่องการเงินได้ไพ่5ดาบนะครับ5ดาบเนี่ยก็เวลาจะทำอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับการเงินเนี่ยให้ระมัดระวังให้ดีนะครับเพราะว่าในดวงชะตานะไม่ใช่ของทุกคนหรอกแต่ว่ามีโอกาสที่จะถูก โกงเงินนะครับหรือถูกเอาเปรียบในเรื่องของการเงินได้นะครับหรือบางทีเนี่ยเราจะซื้อของอะไรร้านไหนเนี่ยก็ให้ดูให้ดีๆก่อนนะครับบางทีเนี่ย รีวิวเนี่ยเขา100คะแนนเนี่ยสมมุติแต่เราใช้เนี่ยอาจจะได้แค่ประมาณ 70-80 นะครับเราก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้โกงนะบางทีก็ไม่ได้โกงอ่ะแต่รู้สึกว่าแบบมันเวอร์ไปสำหรับเราอ่ะซื้อของหนึ่งชิ้นเงี้ยคนอื่นใช้แล้วรู้สึกโอ้โหให้เลย100คะแนนเรารู้สึก 70-80 เองอะไรประมาณเนี้ยนะครับก็เงินอยู่กับเราแล้วนะครับเวลาจะซื้ออะไรจะใช้อะไรเนี่ยก็ดูให้ดีก่อนนะครับ ต่อมาเรื่องเพื่อนฝูงวงสังคมได้ไพ่เดอะซันนะครับในเพื่อนที่ไม่ดีก็มีเพื่อนที่ดีนะครับในเพื่อนที่ดีก็มีคนไม่ดีนะครับฉะนั้นเนี่ยเดือนนี้ให้คุณเลือกคบเพื่อนให้ดีนะครับเพื่อนบางคนเนี่ย ไม่เคยถามกันเลยสารทุกข์สุขดิบถามแต่เรื่องเงินเงินทองทองเรื่องผลประโยชน์เรื่องความรู้ที่เรามีนะครับพอตอบมาแล้วมันก็หายตัวไปแล้วนะครับคือให้ แคร์เพื่อนที่ดีกับเราเพื่อนที่คอยช่วยเหลือเราคอย support เรามีอะไรก็ปรึกษาหารือแล้วก็สนับสนุนซึ่งกันและกันนะครับเพราะว่าในเพื่อนที่ไม่ดีก็ยังมีเพื่อนที่ดีอยู่นะครับเพื่อนที่ดีเนี่ยจะช่วยเราในหลายๆด้านนะครับเราให้ดูคนที่การกระทำอย่าดูที่คำพูดไม่งั้นเราจะ ตกหลุมพรางของไอ้คำว่าเพื่อนกันเนี่ยแหละนะครับทำเสียหายมาเยอะแล้ว ต่อมาเรื่องครอบครัวได้ไพ่3ไม้เท้านะครับเรื่องครอบครัวเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีนะเวลาเราจะทำอะไรเนี่ยคนในครอบครัวเนี่ยก็ไม่ค่อยเป็นอุปสรรคปัญหาเท่าไหร่นะครับอย่างบางคนจะทำงานสักอย่างเนี่ยคนในครอบครัวจะบอกอย่าอย่าทำไม่เอาไม่ดีอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแต่ไพ่3ไม้เท้าขึ้นมา ก็ถือว่าไม่ค่อยเป็นอุปสรรคปัญหาไม่ค่อยมีปัญหากับคนในครอบครัวเท่าไหร่ปัญหาที่มีก็จะค่อยๆคลี่คลายลงนะครับ ต่อมาเรื่องการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้ไพ่10เหรียญ นะครับ10เหรียญถือว่าดีนะครับแต่จะทำอะไรเนี่ยผมบอกไว้แล้วนะว่าต่อให้ดวงดีเนี่ยก็ต้องวางแผนต้องคิดต้องทำอะไรให้รอบคอบซะก่อนนะครับเพราะว่า สมัยนี้เนี่ยหลายๆตลาดหลายๆธุรกิจมัน red ocean แล้วนะครับหรือว่ามันมีคู่แข่งเยอะทุกอาชีพมีคู่แข่งเยอะหมดนะครับฉะนั้นเนี่ยคุณจะทำอะไรเนี่ยก็ต้องพิจารณาต้องทำให้ถี่ถ้วนซะก่อน นะครับวางแผนให้รอบคอบนะครับทางด้านการเงินการงานการโปรโมทคุณภาพสินค้าอะไรพวกนี้แล้วจะดีเอง อุปสรรคปัญหานะครับได้ไพ่ The Fool นะครับ The Fool ใบนี้เนี่ย บ่งบอกถึงตัวตนของคุณนะครับก็คือถ้าชิลๆถ้าเรื่อยๆเฉยๆเดือนนี้เนี่ยก็ไม่ค่อย ก้าวหน้าเท่าไหร่แต่ว่าถ้าคุณขยันตั้งใจพยายามเนี่ยเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ก้าวหน้าสุดๆของตัวคุณเองนะครับแล้วก็ถ้าจะเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยก็ให้ ระมัดระวังตัวนะครับรอบคอบดีกว่าประมาท เสียเวลาเพิ่มนิดนึงดีกว่านะครับตรวจเช็ค ยานพาหนะของคุณก่อนไปไหนมาไหนจะดีที่สุด ต่อมาเรื่องคู่ครองหุ้นส่วนนะครับได้ไพ่1ดาบ1ดาบเนี่ยไม่เสียนะครับ1ดาบในเรื่องของคู่ครองหุ้นส่วนสำหรับเรื่องคนโสดก่อนเนาะคนโสดเนี่ย คือ เรา1ดาบเนี่ยหมายถึงเราสามารถพิชิตใจเขาได้ อย่างสมมุติเราไปจีบคนคนหนึ่งคนคนนั้นเนี่ยมีคนจีบอยู่แล้ว10คน เราเนี่ยจะพิชิตใจเขาได้เขาจะสนใจเราเขาจะคุยกับเราเขาจะอยากรู้จักเรานะครับคือ1ดาบเนี่ยคือเราเนี่ยชนะใจเขาได้ว่าอย่างนั้นเถอะแล้วคนที่มีแฟนแล้วเนี่ย ปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่เนี่ยก็คือจะสามารถช่วยกันแก้ไขได้นะครับหากใครเคยมีเรื่องที่ไม่สบายใจอะไรเนี่ยก็ให้คุยกันนะครับแล้วปัญหาเนี่ยจะคลี่คลายลงไปได้เองนะครับแล้วก็เรื่องการติดต่องานหุ้นส่วนคู่สัญญาเนี่ยก็ถือว่าเราจะได้เปรียบหุ้นส่วนนะครับแต่การเจรจาเนี่ยก็ยากหน่อยนะครับแต่เราจะได้เปรียบ ต่อมาเรื่องสุขภาพนะครับก็ได้ไพ่เก้าดาบสุขภาพไม่ค่อย ดีมากนะครับคือบางทีให้ระมัดระวังเรื่องโรคเครียดปวดหัวไมเกรนนอนน้อยอะไรพวกนี้ ก็ บางทีเนี่ยทำงานเสร็จก็หาเวลามาพักผ่อนหย่อนใจอะไรพวกนี้บ้าง ต่อมาเรื่องการประสบความสำเร็จนะครับได้ไพ่ Page of Pentacles หรือไพ่เด็กถือเหรียญนะครับก็การประสบความสำเร็จเนี่ยมีแน่นอนนะครับแต่ก็ต้องค่อยๆสะสมไปนะครับต้องจะทำงานอะไรอ่ะก็อย่างที่บอกไปตอนต้นว่าต้องวางแผนให้ดีนะครับเพราะว่าถ้าเราพลาดจุดเล็กๆเนี่ยจุดใหญ่ๆมันก็พังไปหมดนะครับเหมือนเรือครับคือบางทีเนี่ยเรือเนี่ยไม่ได้รั่วเพราะจุดใหญ่ๆหรอกบางทีมันเริ่มจากจุดเล็กๆนั่นแหละนะครับคือ จะรวยได้ก็ต้องวางแผนก่อนลงมือทำนะครับต่อมาไพ่เรื่องการงานนะครับ พบการงานได้ไพ่ King of Wands นะครับก็ เรื่องการงานดีนะครับมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แล้วก็ ดูกับภพลาภะไปด้วยเลยพร้อมกันนะครับก็คือเรื่องการงานเนี่ยค่อนข้างดีนะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแต่ว่าก็ต้องขยันต้อง ต่อสู้ต้องดิ้นรนนิดนึงนะครับก็จะได้ ไพ่ใบนี้ขึ้นมีโอกาสได้ เรื่องโชคลาภได้ไพ่6ไม้เท้าก็บอกไปแล้วนะครับจะเป็นเรื่องของการงานมากกว่าเนาะก็มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแต่ก็ต้องขยันหน่อยนะครับสุดท้ายนะครับเรื่องอันตรายเรื่องที่ต้องระมัดระวังได้ไพ่4ดาบนะครับก็เดือนนี้จะใช้ของมีคมอะไรเนี่ยก็ให้ระมัดระวังนิดนึงระวังได้แผลบางอย่างกลับมาโดยไม่รู้ตัวนะครับสมัยก่อนผมเนี่ยประจำเลยนะครับบางทีกลับบ้านมาเนี่ยเอ้าทำไมนิ้วไปโดนอะไรบาดมาทำไมมือไปโดนอะไรมาแขนไปโดนอะไรมาอะไรประมาณเนี้ยนะครับระมัดระวังได้แผลโดยไม่รู้ตัวนะครับหรือไม่ก็ให้ระมัดระวัง เรื่องการ โดนของมีคมนะครับก็จะใช้ของมีคมก็ระมัดระวังด้วยนะครับก็ราศีมีนก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ